สวัสดีครับ เป้รถกระบะเกรดเอนะครับ กระบะหลุดจองหนึ่งคันนะครับ ใครหากระบะใช้งานอยู่นะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ หล่อๆสวยๆสง่ามีราศีขนาดนี้นะครับ เห็นแล้วสะดุดตา เห็นแล้วโคตรน่าใช้นะครับ และมันไมล์แค่หกหมื่นนะครับ ทั้งร้านทั้งบริษัทนะครับสี่ร้อยกว่าคัน มีอยู่คันเดียวคือคันนี้นะครับ ไมล์หกหมื่นนะครับ ไมล์หกหมื่นกว่าโลนะครับ และได้ roll bar นะครับ แต่งมาให้ด้วยนะครับ แม็กก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ ได้แม็กของ Fortuner มาใส่นะครับ โคตรสวยเลยนะครับ เรียกว่าคุ้มๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกตัวชุดแต่งต่างๆ ให้มาคุ้มค่ามากๆนะครับ อึดถึกบึกบึนน่าใช้นี่คือ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus นะครับ E Plus นะ ปี สิบเก้า ด้วยนะครับ ไมล์ก็น้อยนะครับ มีคันเดียวนะครับ ย้ำว่ามีคันเดียวนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองบาทกว่านะครับ ใครสนใจดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้ผ่อนถูกๆเบาๆนะครับ ผ่อนนะครับ งวดผ่อนก็ประมาณ เก้าพัน อ่า เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันห้าร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับ เรียกว่ารถคันนี้การันตีให้ด้วยนะครับ คุณภาพเดิมสวยเกรดเอแน่นอนนะครับ มาดูกันนะครับว่าสวยคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ คันนี้ราคาไม่ถึง หกแสน อย่ามาดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับไฟหน้าของเขานะครับ ได้แบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดกับสีดำเมทัลลิกมาพร้อมกับไฟตัดหมอกซ้ายและขวาติดตั้งมาให้ครบนะครับ สภาพรถสวยๆเดิมๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับสี่ประตูนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ สภาพสวยเดิมเลย ติดคิ้วมาให้พร้อมนะครับ แม็กนะครับ ตัวแม็กนะเป็นปัดเงาเทาดำนะครับ two-tone สองสีนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะครับ ยางกู๊ดเยียร์ยางเกรดนี้บอกแล้วยางคุณภาพนะครับ ยางคุณภาพเลยนะครับ สภาพรถสวยๆเดิมๆนะครับ ใครหากระบะพร้อมใช้นะครับซุ้มล้อโป่งล้อสภาพเดิมนะครับ เรียกว่าไม่มีรั่วไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ แล้วก็เป็นพวกโครเมียมนะครับกันรอยต่างๆนะครับ เพิ่มความสง่าราศีตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะครับ ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ เป็นไฟฟ้าด้วย พับได้แบบไฟฟ้าไม่พอ ปรับขึ้นลงซ้ายขวาสี่ทิศทางก็ได้เป็นเป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ส่วนตรงแก้มนะครับ จะมีกรอบโครเมียมของ Revo นะครับ ตรงนี้นะ เรียกว่าตัวนี้นะครับ อ่า เป็น เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นกรอบโครเมียมที่เพิ่มเสน่ห์ความสวยให้ตัวรถเนาะ อ่า หัวจับประตูก็เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีการรอยติดมาให้ครบเลยนะครับ roll bar นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อ่า ราคาไม่แพงนะครับ ราคานะออกใหม่เป็นล้านนะครับ แล้วฟิล์มก็ติดมาให้ครบ กันสาดก็มีให้พร้อมนะครับ roll bar ด้านบนซึ่งปกติถ้าบอกปกตินะไม่มีนะครับ แต่ตัวนี้มีให้นะครับ แล้วก็ roll bar นะครับ นี่เสริมมาแล้วเจ้าของเดิมนะ เจ้าของเก่านะครับ ก็บอกว่า อ่าอยากขับรถเล็กนะครับลูกค้าก็อยากก็ขายแล้วก็ซื้อรถเล็กไปใช้ก็ซื้อรถเก๋งไปใช้นะครับอ่าสติกเกอร์สวยๆนะครับ ติดมาให้แล้วเป็นดำตัดขาวเรียกว่าสวยมากเลยนะครับบันไดข้ามบันไดเหยียบก็ติดตั้งไม้ครบนี่คือตัวยกสูงนะครับ Prerunner ใครหากระบะพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับทำงานบริษัทนะครับราชการต่างๆนะครับเจ้าของธุรกิจก็ซื้อได้เช่นกันนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ด้านหลังนะครับกันชนท้ายมีมาให้ครบ ไฟท้ายนะครับ มีโครมโครเมียมติดตั้งมาให้พร้อมนะครับ กล้องมองหลังนะครับ พร้อมจอด้านในอย่าพาไปดูนะครับ มีมาให้แล้วนะครับ นี่ มีมาให้ครบเลยนะครับ และดูแม็กไลเนอร์นะครับ สภาพใหม่เอี่ยมกริบเลยนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ ยังล้างสปาไม่เสร็จนะ ก็ ผมบอกว่าประมาณสักสองสามวันนะครับ ล้างสปาเสร็จนะ บอกเลยสวยงับสวยวับนะครับ อ่า นี่ครับโครงโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ สวยพร้อมใช้นะครับ ใครหาอยู่นะ รีบจับรีบจอง รีบทักรีบโทรหาเป้นะครับ มาไวไปไวนะครับ ไม่หกหมื่นนะหาโคตรยากเลยนะครับย้ำว่าหาโคตรยากเลยนะครับ นานๆจะมีเข้ามาทีไปหกหมื่นปกติจะเจอแสนแสนสองแสนห้าสองแสนอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ตัวนี้แค่หกหมื่นไม่ควรพลาดนะครับ ใต้ท้องต่างๆ สภาพเดิม ท่อเดิม ช่วงล่างเดิมแหนบเดิมนะครับอ่าตัวนี้มีการเปลี่ยนโช้คมาด้วยนะครับโทคิโก้นะครับตรงนี้ทำช่วงล่างมานะครับ ช่วงล่างดีกว่าเดิมนะครับ นี่ติดมาให้แล้วโช้คซับนะครับ นิ่มกว่าเดิมทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เรียกว่าเพิ่มความนิ่มนวลในการขี่ให้ตัวรถนะครับ และดูนะครับ เลขเฟรมชัสซีนะครับ บอกเลยว่าตรงทุกเม็ดนะครับ ชัดทุกตัวอักษรนะครับ ดูได้เลยนะครับนี่ อ่า ตรงทุกเม็ดคมทุกตัวอักษรนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ใครหากระบะใช้งานนะครับคันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ ล้อหลังได้เป็นดรัมเบรกล้อหน้าได้เป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ได้เบาะที่เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะสภาพนะ ไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะครับ สภาพใหม่มากเบาะตึงมากนะครับ เบาะตึงมากนะครับ ผ้ายางผ้ารองมีให้ครบนะครับ โครงสร้างรับประกัน warranty ให้ด้วยนะครับพนักพิงแขนพิเศษอย่างก็มีมาให้แล้วก็มีที่วางตรงนี้นะครับ เหมือนพวก Fortuner เลยนะครับ แต่ราคาต่างจาก Fortuner นะครับ Fortuner ถ้าสเปคนี้ปีนี้ราคานี้จะต้องไปนู่นเลยครับ ประมาณอ่าแปดเก้าแสนเลยนะครับ แต่นี้บอกเลยว่าหกแสนยังไม่ถึงเลยนะครับ เรียกว่าคุ้มมากๆนะครับ ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทด้วยนะครับ พนักงานบริษัทนะครับ รายได้สักหมื่นเก้าสองหมื่นขึ้นไปบอกเลยคันนี้มองเป็นตัวเลือกได้เลยนะครับ ออกได้ผ่อนได้นะครับ และดูนะครับเกียร์นะครับ ออกแบบมาใหม่เป็นเกียร์อ่าเกียร์ออโต้เนาะเกียร์ออโต้หก speed มาพร้อมกับโหมด Eco และโหมด Power นะครับ มีจอให้ครบแบบนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอ่าสตาร์ทให้ดูนะครับสตาร์ทให้ดูเลยนะครับอ่าสภาพเดิมๆนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เอ วี มีให้ครบนะครับระบบไฟฟ้าและหมอกติดตั้งมาให้พร้อมแบบนี้ เรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ออปชั่นให้มาคุ้มและครบนะครับ ในเรื่องของ audio ต่างๆนะครับ นี่มีให้ครบแบบนี้เลย แล้วดูเข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์ปุ๊บมีเซ็นเซอร์กันระยะพร้อมกล้องให้แบบนี้คุ้มมากๆนะครับ นี่คือ E Plus นะครับ เป็นตัวที่พิเศษนะครับ เป็นตัวที่พิเศษเลยนะครับ สวยคุ้มไม่ซ้ำใครนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ หนาวแล้วปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนอ่าพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ มีแอร์แบ็กให้ครบเลยอ่าเกียร์ตรงนี้นะครับ บอกก่อนเลยว่ามันมีทั้งสองโหมดทั้งแบบเป็น manual ก็ได้ เป็นออโต้ก็ได้เช่นกันนะครับสวยคุ้มค่าน่าใช้แอร์รอบคันติดมาให้ครบแล้ว เรียกว่าเปิดปุ๊บเย็นปั๊บฉ่ำๆเลยนะครับ ที่วางแก้วคงแก้วน้ำขวดข้างในตรงนี้ก็มีให้ครบนะครับ อ่า แล้วก็นะครับนี่ เอกสารสำเนาอยู่ครบหมดเลยนะครับ เจ้าของเก่าให้มาหมดแล้วนะครับ ภาษีพรบนะครับ ไม่มีขาดนะ ต่อให้หมดนะครับ ต่อให้หมดนะครับ คู่มือคู่มืออยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้หมดต่อให้ครบนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับกระบะสี่ประตูปีสิบเก้าไมล์แค่หกหมื่นนะครับ ให้ดูหรือให้ดูไมล์นะครับ นี่นี่ไมล์หกหมื่นนะครับลืมบอก ไมล์น้อยมากๆนะครับ ไม่ควรพลาดเลยใครหาอยู่นะรีบโทรเลยบอกเลยมาไวไปไวนะครับหลุดจองนะครับเพิ่งหลุดเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับ ก็เครดิตไม่ผ่านนะครับ ฝากระโปรงเดิมสะอาดสะอ้านนะครับ เครื่องเดิมนะครับ คานมองคานต่างๆเนี่ยเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยนะครับตรวจให้ละเอียดนะครับ เราซื้อรถสักคันแล้วเข้ามาเนี่ยเราตรวจให้แล้วนะครับ เราไม่ใช่มิจฉาชีพเนาะนี่เดิมๆเห็นไหมครับเดิมๆนะครับเดิมๆเลยแผ่นเพจเดิมๆสวยๆครบๆแบบนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ อ่า แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบนะครับ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบเลยนะครับ พร้อมใช้นะครับระบบ เอ บี เอส นะหนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ครบเช่นกันนะครับ สภาพเดิมๆไม่มีชนนะครับ แก้มนะครับก็เดิมเห็นไหมนี่เดิมๆทั้งหมดนะครับ ทุกจุดทุกอนูนะครับตรวจให้หมดแล้วนะครับคันนี้สวยเดิมซื้อได้นะครับสี่ประตูนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ปี สิบเก้า ปีใหม่แต่ง roll bar ให้ครบ คุ้มๆแบบนี้นะครับ เรียกว่ามีแค่คันเดียวนะครับ ร้อยคันมีคันเดียวที่ไมล์น้อยและแต่ง roll bar ชุดแต่งแบบนี้บอกเลยคุ้มที่สุดแล้ว และเป็น E Plus ด้วยนะครับ อย่าช้ารีบทักรีบโทรหาเป้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ทักไลน์ดีโทรหาเป้ได้เลยด่วนๆนะครับหลุดจองรีบทักรีบโทรนะครับ ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่งั้นนะครับ โดนโฉบไปก่อนนะครับ สวยแบบนี้มีแค่คันเดียวไมล์หกหมื่นโลนะครับ ปี สิบเก้า ด้วยนะครับ แต่งแม็กเปลี่ยนแม็กเอา Fortuner เอาแม็ก Fortuner มาใส่เลยนะครับ เอาแม็กราคารถล้านสี่ล้านห้ามาใส่เลยนะครับ และ roll bar ก็มีแต่งไม่ครบ เอา roll bar แคลิบอยเอา roll bar ของ Fortuner มาใส่อีกนะครับ โคตรคุ้มเลยนะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากดอกเบี้ย สอง บาทกว่าเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษไม่พอนะครับ ของแถมอีกเพียบเลยนะครับ คุ้มๆนะครับ ทักมาหาเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ราคานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบเก้า สนใจทักมาเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ